สวัสดีค่ะ ถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ออกมาที่งานออกมาที่ทำงานนะคะ ที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ ตอนนี้แม่ครัวสาวสวยสองท่านนะคะกำลังเตรียมผักกำลังเตรียมที่จะทำอาหารนะคะ วันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าเรามีกิจกรรม แต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำตามกฎของสังคมนะคะ ก็คือมีระยะห่างแล้วก็มีการป้องกันความปลอดภัยทุกอย่าง ก็คือว่าเรามีกิจกรรม เราไม่ได้ทำอาหารที่จะทานด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำข้าวกล่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะทำข้าวกล่องนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนั้นรับข้าวแล้วก็กลับไปทานที่บ้านของตัวเองนะคะ เราจะไม่มาเปิดแมสเพื่อที่จะทานอาหารด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในวิถี New Normal นะคะ เพราะว่าเราเอ่อยังจะต้องป้องกันนะคะ เราจะต้องเรายังจะต้องยกการ์ดสูงอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในสถานการณ์ แต่ว่าบางทีเราก็ต้องทำกิจกรรม เพราะว่าเราปรับแผนมาตลอดนะคะ ปรับเยอะมากตอนนี้ เมื่อเรามาทำกิจกรรมตรงนี้เรายังต้องปรับนะคะ โดยการถึงแม้ว่าเราจะให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนมา แต่ว่าเราก็ต้องมีระยะห่างก็คือนั่งห่าง แล้วก็สวมแมส และก็อบรมทางออนไลน์นะคะ วันนี้เรามีการเรียนทางออนไลน์นะคะ เราไม่ได้เรียนที่นี่วิทยากรก็จะมาทางออนไลน์นะคะ เราก็เตรียมอาหารเตรียมอะไรเท่าที่เอ่อก็คือจะมีอาหารรับประทานเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าวิธีการรับประทานจะเปลี่ยนไปก็คือนี่แหละนำข้าวกล่องใส่กล่องกลับไปทานที่บ้านนะคะ ตอนนี้แม่ครัวเพิ่งจะเตรียมผักอยู่นะคะอ่าอีกหน่อยก็คงจะลงมือปรุงอาหารนะคะ วันนี้มีอะไรคะคุณแม่ครัว
ผัดกะเพราหมูค่ะแล้วก็ไข่ดาว
อ๋อค่ะ ผัดกะเพราหมูไข่ดาวก็คือเป็นเมนูที่เราน่าจะทำได้เอ่อง่ายแล้วก็ทันเวลา แล้วก็เป็นอาหารที่เรารับประทานกันเป็นประจำในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็ถ้าเป็นอาหารตามสั่งเราไปสั่งส่วนมากก็เห็นเขาจะสั่งกะเพราไม่ไก่ก็หมูนะคะ แต่วันนี้เราเป็นหมูนะคะกะเพราหมูไข่ดาว แล้วก็แพ็คใส่กล่องนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ อุ้ยเขาสวยสวย
จ้ะ
ที่มันง่ายเขาอ่ะ
ข้าวนิ่มนุ่มอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะนุ่มค่ะสวยมากเลย
ข้าวสวยเนาะ
สวยมากเลย
ลองลองโอ้ว่าจะลองชิมก็ไม่อยากถอดแมสเลยตอนนี้
อื
<laughs> ไม่เป็นไร
ม สวยสวย
เอ่อรับประกันแม่ครัวหัวป่า <laughs> รับประกันว่าอร่อยนะคะว่าสวย
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเราก็เอ่อ
เห็นไหมมันเขาขึ้นสวยมากเลย
เดี๋ยวขอ ดูบ้างเนาะ
จ้ะ สวยเนี่ยสวยขึ้นมอดีดี หาถ้วยใกล้ๆ
จ้ะ
เต็มพอดี
เดี๋ยวขอจับนิดนึง
คือไม่บังคับเกินไป
จับดูนิดเดียวจับดูนิดเดียวก็รู้ว่าโอเค
จ้ะ ค่ะคือเขาบ่บังคับเขาเกินไปนะคะ
โอ้ จ้ะ
หาถ้วยที่นู่นตักเนี่ย
ก็ก็ไม่มี
จ้ะ
แต่ว่าเอาน้ำขึ้นอีกนิดนึง
บ่ได้แม่มันไปเรื่อยๆเหือมัน
ใช่ไหม
ค่ะเพราะว่า
มันมันไม่
มันเป็นเหือเขาค่ะเขาจะออกมาเองมันจะแฉะ
แต่หอมอยู่นะหอมข้าวมันข้าวใหม่เขาบอกข้าวใหม่นะมันจะหุงยากหน่อย
ค่ะ เนาะ ค่ะ
แต่เราอยากทานอร่อยเราก็เลยเอาข้าวใหม่ <laughs> จ้ะ
แม่นแม่นค่ะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังเร่งมืออยู่นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกก็ ช่วยเด็ดผักช่วยเด็ดผักนิดนึง นี่ช่วยกันช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
จ้า
จะได้ เสร็จเร็วๆ ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมผักกันอยู่นะคะ
นั่ง
นี่เอาเราเอาเราไปใส่ตู้เย็นก่อนนะ
นั่งทำไม่ถนัดนะจ๊ะนะคะ
นี่เราไปใส่ตู้เย็นก่อน เสร็จนะ
ใช่ไหมคะ
เราจะเสร็จไหม เราจะเสร็จง่ายไหม
ง่ายเดี๋ยวแป๊บเดียวนั่นเองเด็ดผักอะไรเสร็จก็ขึ้นเลย ไม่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 อากาศมันเย็นค่ะ อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ ไม่ไม่ ไม่เย็นให้ เดี๋ยวเร่งให้แป๊บนึง นะ จ้ะ อ๋อ
มีการกระซิบ เอ๊ะคุยอะไรกันเนี่ยแม่ครัวนี่ทำไมถึงกระซิบกระซาบกันจังนี่โอ้อยากจะได้ยินอยากได้ยินด้วยจังเลย <laughs> มันมีการวางแผนงานไปด้วยนะคะ เอ่อเด็ดผักไปด้วยก็มีการวางแผนงานไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเร่งมืออยู่นะคะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเวลาป้าเปียกก็มา ช่วย มาถ่าย คลิปตรงนี้บ้างนะคะ ขอหน่อย <laughs> ตอนนี้พอจะคลอดเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ก็เลยขอหน่อย เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเลย แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์วันนี้ขอว่างเนาะ เอาน้ำกลางน้ำงานอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเอามองอื่นมันบ่มีเวลา อันใดเขาสิเอาได้นะ
จ้ะ
ถ้าเด็ก ถ้าเด็กเราก็ถ่ายไม่ได้ใช่ปะ
จ้ะ
แต่ถ้าผู้ใหญ่แม่ครัวโอเค ต้องถามก่อนไหมว่าถ่ายได้ไหม ถ้าอนุญาตก็ถ่าย
ได้เก็บออกมาให้สวย
จ้ะความหมายก็คือ
แม่ครัวไม่สวยมันจะงองแงง
ความหมายที่ถามนี่ว่าถ่ายได้ไหมคือจะเอาลง YouTube นะคะ
จ้า
<laughs>
ร่วมด้วยช่วยกัน แป๊บเดียวทำครัวไม้คนมือก็เสร็จไวนะ
โอเคนะคะ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังเร่งมือแล้วนะคะ เราก็ช่วยกันเดี๋ยวป้าเปียกก็จะเข้าไปที่ตรงงานแล้วนะคะ